คาถาขับไล่เสนียดจัญไร รังควานและภูตผีปีศาจ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำคาถาหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เป็นคาถาที่ ปัดรังควานขับไล่เสนียดจัญไรแล้วก็ไล่ภูตผีปีศาจสิ่งไม่ดีออกไปนะครับ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ตัวคุณนะครับ อย่าให้ใครมาชี้นำนะครับสำหรับใครที่เชื่อเนี่ยก็อย่างงมงายก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นขอเท้าความก่อนนิดนึงนะครับ ว่าคนเราเนี่ยถ้าวัดกันที่การกระทำเนี่ยแล้วจะได้ผลลัพธ์แบบไหนจะมีประมาณ4ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือทำดีได้ดีแบบนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ก็เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ คนทำดีย่อมได้ดีอยู่แล้ว นะครับ คนประเภทที่2ก็คือ ทำชั่วได้ชั่ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ถือว่ายังไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ คนทำไม่ดีก็ควรที่จะได้รับผลร้ายเป็นธรรมดา คนประเภทที่3นะครับ คือ คนชั่วแต่ยังได้ดีอยู่นะครับ คนประเภทนี้อาจจะยังมีบุญเก่าคอยเกื้อหนุน อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง หรืออาจจะมีพิธีกรรมหรืออะไรต่างๆ เรียกได้ว่าภาษาง่ายๆ คือเรียกว่าคนแบบนี้เขายังมีของดีอยู่นะครับ ก็คือยังทำชั่วและยังได้ดีอยู่นะครับเขาเรียกว่ายังมีของดีคอยคุ้มครองอยู่ ส่วนคนประเภทสุดท้ายนะครับที่น่าสงสารที่สุดเลยเนี่ยก็คือ คนทำดี แต่ไม่ได้ดีสักทีหรือบางทีเนี่ยทำดีแต่กลับได้รับผลร้ายนะครับ อันนี้เนี่ย ถือว่าน่าสงสารที่สุดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมอยากจะ พูดให้ฟังมากๆนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้บางเรื่องเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องที่มองไม่เห็น มันเหมือนเป็นเรื่องที่มันไกลตัว เหมือนเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ดูไม่เกี่ยวกับมนุษย์เลยนะครับ แต่ภูตผีปีศาจหรือว่าพวกสิ่งรังควานพวกนี้มันมีผลกับชีวิตมนุษย์จริงๆนะครับ เพราะว่าอย่าง เมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมก็เคยได้ยินเรื่องนี้จากผู้หลักผู้ใหญ่มานะครับ เขาบอกว่า คนเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ หน้าที่การงานเนี่ยดีมากๆเลยนะครับทำงานเนี่ยทำอะไรก็ถูกใจเจ้านายนะครับ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบ่อยมากๆนะครับ เรียกได้ว่า เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในที่ทำงานเดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อ มีคนนับหน้าถือตานะครับ มันก็ต้องมีคนอิจฉานะครับ ว่าเฮ้ยทำไมมึงได้ดีกว่ากูทำไมมึง อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาก็ไปจ้างพวกหมอผีพวกคนทำคุณไสยพวกเนี้ย ส่งพวกภูตผีปีศาจไปรังควานนะครับหรือบางทีเนี่ยอาจจะเรียกว่าส่งของไม่ดีที่มันเป็นเสนียดจันไรไปหาคนคนนี้นะครับทำให้ไอ้คนคนนี้ดวงตกนะครับหรือว่าทำให้ไอ้คนคนนี้เจอกับเรื่องร้ายๆนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากไอ้ผู้ชายที่การงานดีคนนี้โดนของพวกนี้เข้าไปเนี่ยคือเขาทำอะไรเนี่ยจากนั้นเขาก็ไม่ขึ้นนะครับทำงานตั้งใจสุจริตมากๆนะครับซื่อสัตย์แล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนๆนะครับแต่กลายเป็นว่ายิ่งเขาทำดีเท่าไหร่เนี่ยกลายเป็นว่าเขายิ่งได้รับผลร้ายนะครับก็คือเหมือนกับว่าโดนวิชาเสนียดจันไรของคนเร็วๆใส่เข้ามาในตัวนะครับจากนั้นเนี่ย เขาก็เลยอับจนปัญญาอับจนหนทางแล้วนะครับเขาก็ไปหาพระนะครับคนดีก็ต้องไปหาพระเป็นเรื่องธรรมดา นะครับพระเนี่ยก็แนะนำบทสวดมนต์นะครับให้สวดทุกวันเช้าเย็นนะครับสวดอย่างน้อย1บทนะครับแต่ คือช่วงที่เขาโดนของเนี่ยเขาก็ต้องสวดมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าคนที่มันโดนของแรงๆเนี่ยก็ควรที่จะสวดบ่อยๆนะครับมันจะได้แก้ออกไปได้ หลังจากที่เขาสวดได้ไม่นานนักนะครับชีวิตเขาเนี่ยก็ค่อยๆกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิมนะครับชีวิตเขาเนี่ยจากที่เจอกับเรื่องร้ายๆเจอคนใส่ร้ายเจอ คนอคติเจอคนติฉินนินทาเพราะว่าโดนวิชามนต์ดำต่างๆเนี่ยพอเขาสวดคาถานี้ไป นะครับปรากฏว่า ชีวิตเขาเนี่ย หลังจากที่ได้พุทธมนต์มาช่วยแล้วนะครับชีวิตเขาเนี่ยกลับกลายเป็นดีขึ้นเลยนะครับกลับกลายมาเป็นดีเหมือนเดิมนะครับส่วนไอ้คนที่ทำเนี่ย โดนของตีกลับไปหมดเลยนะครับเจอแต่เรื่องยุ่งเหยิงเจอแต่เรื่องชั่วร้ายนะครับเจอแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องจนอยู่ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยของพวกนี้เนี่ยมีผลกับชีวิตมนุษย์ ถ้าใครไม่เคยเจอเองเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับคือถ้าคนเคยเจอผีแล้วเชื่อว่าผีมีจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าคนที่ไม่เคยเจอผี แต่ ไม่เชื่อว่าผีมีจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่า เรื่องวิญญาณเรื่องคุณไสยเรื่องมนต์ดำเนี่ยเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้แบบวิทยาศาสตร์อะอย่างถ้าวิทยาศาสตร์อย่างถ้าเราพูดถึงแรงโน้มถ่วงเนี้ยทุกคนจะรู้ว่า กฎแรงโน้มถ่วงคือของที่อยู่จากที่สูงเนี้ยถ้าเราโยนไปเนี่ยมันจะตกสู่ที่ต่ำเสมอทุกคนจะรู้เหมือนกันหมดสมมติให้คน100 คนไปโยนของ จากที่สูงอย่างเงี้ยของจากที่สูงมันจะลงต่ำเสมอนะครับนี่คือวิทยาศาสตร์คือ100 คนพิสูจน์ได้หมดเลยแต่วิญญาณเรื่องผีเรื่องคุณไสยเรื่องเสนียดจัญไรของพวกนี้มันพิสูจน์ไม่ได้ทั้ง100 คนบางคนอาจจะเห็นผีนะครับบางคนไปสถานที่หนึ่งอาจจะเห็นผีบางคนไปสถานที่เดียวกันอาจจะไม่เห็นอะไรเลยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยของพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับของพวกนี้มีจริงนะครับอยู่ที่ว่าเราจะโดนหรือไม่โดนกับตัวเท่านั้นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาให้คาถาป้องกันไว้นะครับเผื่อใครโดนของพวกนี้เอาไปแก้เองได้เลยนะครับเอาไปสวดเองได้เลย ให้เพื่อนๆท่องนะโม3จบนะครับ จากนั้นก็ให้ท่องตามนะครับโอม นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ นะมะนะอะ นะเนโมสุขโต อะติตาจะนะโม เอหินะโมพุทธายะ พระคาถาก็สั้นๆประมาณนี้นะครับก็ลองไปสวดกันดูนะครับเป็นพระคาถาที่ใช้สำหรับปัดรังควานขับไล่เสนียดจันไรขับไล่ของดำนะครับขับไล่ภูตผีปีศาจขับไล่ถูกคุณไสยลมเพลมพัดนะครับทำให้คนดีเนี่ย ได้ดีนะครับส่วนคนที่ทำเนี่ยก็ของตีกลับเข้าตัวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ลองสวดไว้ดีกว่านะครับของบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็นเราอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันไม่มีจริงนะครับดังนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูนะครับบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะยังแค่ไม่เคยเจอกับตัวนะครับเพราะว่าศาสตร์แห่งโลกวิญญาณศาสตร์ของคุณไสยมนต์ดำพวกนี้มันเป็นศาสตร์เฉพาะตัวนะครับไม่ใช่คน100 คนจะพิสูจน์ได้ทั้ง100 คนไม่เหมือนวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ทั้ง100 คนแต่ว่าศาสตร์พวกนี้ ไปสถานที่เดียวกัน100 คนเนี่ยบางคนอาจจะเห็นบางคนอาจจะไม่เห็นบางคนอาจจะโดนของบางคนอาจจะไม่โดนของนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ตัวท่านแต่อย่าประมาทนะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ